สวัสดีครับ ผู้ใดมาเนาะบัดนี้เนาะ สวัสดีครับป๊าด
สวัสดีจ้า
อิหยังน้อครับนี่
อันนี้ไส้กรอกยักษ์ใหญ่ลูก แล้วก็ยำมะม่วง
อ๋อ ขอบคุณครับ เอ๊ย เข้ามาไว้ข้างในก่อนก็ได้ครับพี่
จ
เอาวางตรงนี้
ากแม่อันนา
โอ้ ขอบคุณแม่อาณานะครับ
เหมา จ้า ฝากแม่เตือนแม่ของน้องเคสอ่ะ
อ๋อแม่ของ
จำแม่ได้ไหมที่อยู่ขอนแก่น
จำได้ครับ เห็นเสื้ออยู่
เออ
โอ้ ขอบคุณมาก ๆ น่ารักมากเลยขอบคุณ
จ้า แล้วก็แม่ฝากมาทำอะไร พอดีแม่ไม่มีอุปกรณ์แม่
อ๋อได้ครับ
ก็เลยบอกว่าให้เอามาให้เลย 3,000
อ๋อ ขอบคุณครับขอบคุณแม่อาณาบ้านหัวใจสีม่วงด้วยนะครับ
จ้า จ้า
ขอบคุณนะครับ
จ้า
ถ่ายรูปนะครับ
อ่ะ
ถ่ายรูปก่อน
ถ่ายรูปให้แม่หน่อย
หนึ่งสอง เดี๋ยวอีก
โอเค
ได้อยู่ดูไหมครับเนี่ย
อยู่
โอเคครับ
แม่มาขายไส้กรอกบ้านอยู่ใกล้นี่
โอ้ โอเค แสดงว่าสอดแจ้ง
แม่
สอดแจ้งว่า โอเคครับรอเจอกัน
เดี๋ยวแม่มาให้กำลังใจนะลูก
ได้ครับ ไปจับมือหน้าเวทีแหน่เด้อ
จ้า
ขอบ
ได้เขาน้ำเขานี่
เขาคือเก่า ขอบคุณแม่อาณา ขอบคุณ FC พี่เคสด้วยครับตาฮักแร
จ้า
ง เป็นกันเองมาก
จ้า
ขอบคุณมาก ๆ ครับ
ไปแล้วลูก
เดี๋ยวผมก็สิแต่งหน้าก่อนขอบคุณครับ
จ้า
ขอบคุณครับ
แม่บอกว่าแบ่งๆกันให้น้องแล้วแต่น้องจ้า
ได้ครับ เดี๋ยวก็สิแบ่งพี่ ๆ เพิ่นครับ
จ้า
โอ้โฮ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ อืม มาลัยออน มาลัยด้วยนะครับ นี่ ขอบคุณมาก ๆ เลยอะ ขอบคุณแม่อาณาบ้านหัวใจสีม่วงนะครับ ขอบคุณมาก ๆ นะครับ กำลังจะแต่งหน้า วันนี้ไม่รู้ว่าจะไลฟ์สดได้ไหมนะครับ เอาอันนี้ไปให้เอื้อยก่อน เพิ่นคือสิมักนี่ อยากมักม่วง พี่ปันปัน พี่อัน
ถ้าเปิด
เอาบักม่วงมาให้
แป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่โอ๊คไป
โอเคโอเค
โอ๊ค
เอาวางไว้ก็ได้ เอาหยิบ
ใครเอามาให้ใครอ่ะเนี่ย
ผมเอามา แม่เพิ่นเอามาฝาก
มาด่าได้นี่ แมงมุมยังสิ
<laughs>
ขอบคุณครับ
เห็นว่ามักกินส้มก็เลยแบ่งกัน
โอ้ยน่ารักมากเลย
โอเคครับ แม่เพิ่นเอามาฝากหลายถุงอะนะเอื้อย ขอบคุณมาก ๆ นะครับ แบ่ง อันนี้ ขอบคุณนะครับ พี่อาจูอยู่ข้างในเนี่ย โป๊เปื่อยอยู่ไหม
โป๊เปื่อยมาก
เอามาฝาก
โป๊เปื่อยที่สุด
แม่อันนา
ขอบคุณครับ
บ้านหัวใจสีม่วงน้องมานา
ใส่กรอกยากกว่านี่
ใส่กรอกยาก
เอาคือเด็ดแต่งหน้าแล้ว
เอาเน็ตมันเล่นบ่ค่อยได้แหม
ยังว่าตาแห้งอยู่ตัวนี้
ยิ้มแล้วเนาะเบิด
เดี๋ยวนี้เราค่อยไปแจกกันละกัน แต่งหน้าก่อน ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับแม่ๆขอบคุณแม่อานาด้วยนะครับขอบคุณบ้านหัวใจสีม่วง วันนี้นะครับ ซอเขียนคิวรูท เป็นพอ เดี๋ยวครบ8ก่อน นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจแล้วผม เขียนคิวก่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยว8 นาทีมาเอา เห็นบ่แม่ ขอบคุณทุกกำลังใจนะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณบ้านหัวใจสีม่วงนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับนี่ หลายคักหลายเนี่ย ของอยากของตอนแล้วก็มาลัยออนไลน์ มาลัยไม่ใช่ออนไลน์เนาะมาลัยจาก แม่นานะครับบ้านหัวใจสีม่วงด้วยนะครับขอบคุณที่ฮักแพงบักหลาเนาะขอบคุณที่เอ็นดูขอบคุณแม่ๆทุกท่านที่รับชมดูคลิปนี้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแม่ๆอ่ะ เดี๋ยวก็สิแต่งหน้ามื้อนี้อาจจะไลฟ์สดบ่ได้บ่รู้ว่าคลิปนี้สิได้ลงตอนใดเนาะ ครับฝากเป็นกำลังแรงใจนำกันละกันครับ นี่ กำลังแต่งหน้า เอาไปกินตอนดึกแล้วเอาไปกินตอนดึกแล้วยำ อันนี้ก็บักม่วงนี่ยำบักม่วงตอนใหญ่ ไอ้แหนมเหรอ เป็นคู่ ใหญ่ใหญ่ อิ่มข้าวอยู่เดะนี่ อิ่มญ้อนอยู่เด้อ อิ่มญ้อน อิ่มญ้อน ทุกลมหายใจ ที่พ่อวางไว้ ลูกชายเฮ็ดได้ละเด้อ โอ้ย หน้าแฮ่งสดอยู่ หน้าอาจจะแล่หน่อยนะครับ เพราะยังแต่งตัวไม่เสร็จเลย แอบนอนร้องไห้ ลูกที่ลูกฮัก
เอาแม่เรามาแล้วบ่
มาเพียง
บ้า มันถือมาคักมาแน่แท้ เปียกเบิด
คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับแม่ๆ